นิราศภูเขาทอง พระสุนทรโวหาร ผู้ มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอสุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้าย กายเรา ก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บ เจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร รังเร อยู่เอกา ถึงเกร็ดยานบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล่าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนถอนไรจุก เหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่า เหมือนชาวไทย โอสามัน พันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิต คิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใคร จะเป็นหนึ่ง อย่าพึ่งคิดถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถอย อร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิด ในมนุษย์ เพราะพูดจา